ทำทันทีเพิ่มเบี้ยผู้สูงวัย60 ปีขึ้นไป 3,000 4,000 5,000 บาทต่อเดือน
ครับ
ถ้า60ขึ้นก็ 3,000 70 ขึ้นก็
อ่า
4,000 80 ขึ้นก็
อ่า
5,000 ผมเข้าใจถูกไหม
ครับ ถูกต้อง
อันนี้ก็คือสวัสดิการเลย
สวัสดิการ เราพอมีเงินที่จะให้กับผู้ที่สูงอายุ ที่เขาจะได้มีเงินที่จะดูแลแต่ว่าเราไม่ได้ให้ทั่วไปนะครับพวกที่ได้บำนาญพวกอะไรพวกนี้ที่มีเงินเนี่ย เราก็ไม่ให้แต่พวกอย่างชาวนาชาวไร่ที่อายุแก่
ที่ไม่อยู่ในระบบ
ฮะที่อยู่
คือถ้าเป็นระบบประกันสังคมก็ไม่ให้
ไม่ให้
ราชการก็ไม่ให้
ครับ
คือคนที่ไม่ได้บำนาญ
ฮะใช่
ต่างๆ
ฮะ
อันนี้จะจัดให้
ฮะจะจัดให้
ถูกไหมฮะ
ถูกต้อง
ถ้าท่านเข้ามาเป็นรัฐบาลหรือเป็นนายกให้เลยใช่ไหม
ให้เลย